สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Legend of roleplay นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูจุดจกปูนที่ผมรู้เนาะ อยู่ใกล้ๆเนี่ยแหละสามจุด เฮ้ย เขามีอะไรกันอะ เอ้ย ตอหลีเหรอ ไอ้ยะ ใจนะพี่ชาย นี่เดี๋ยวพาไปดูจุดแรกเลย ตำรวจมีเยอะด้วยนะวันเนี้ย ไม่แล้วรถเป็นไรเนี่ย เออ รถไม่เลี้ยวเฉย แล้วแล้ววันนี้ตำรวจเยอะด้วย เล่มล่ำเลย เกือบชน เกือบจะไปต่างโลกแล้วไหม โอเคครับคนดู จุดแรก นี่เลย จุดเบสิก ที่ทุกคนต้องรู้ ขึ้นมาตรงนี้ อันนี้จุดนี้เลย โอ้โห มีคนจกอยู่สักตู้ เราก็อย่าให้มันเสียชื่อไป เอาเลยละกัน N H N H โอเค อย่าให้เสียชื่อครับ ไหนๆมาแล้วมันก็มีแล้ว จกแม่งเลย จบไปเลยละกัน ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วนะ ว้าวว้าวว้าว โอ้ คนเยอะว่ะ เคสมันเฉลี่ยเฉลี่ยนะ ตำรวจมีแปดเก้าคนมาเมื่อกี้ผมดูอะ ไปไป อ้าว เฮ้ย ใครเอารถมาเทิร์นอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย รถกูไปไหนละ เอ้า รถกูไปไหนอะ เฮ้ย มันเอารถผมไป โอ้ยเอารถไป เดี๋ยววิ่งไปตลาดก็ได้ วิ่งไปตลาด เมื่อกี้ผมเก็บรถไปละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งไปตลาด ตลาดอยู่ใกล้ๆ
ตำรวจอย่าเพิ่งมานะพี่ตำรวจนะ ขอเถอะถือว่าขอ ไอ้เหี้ย พูดคำหยาบขอตัดออกนะเมื่อกี้ ปกติครับเรื่องปกติแบบที่คนจะมาขโมยรถกัน เป็นอย่างนี้แหละ
ไป ก็สูตรผมนะ เล่นเมืองบนแค่นั้นเองครับ ขับไปเลยเมืองบนนะ ตำรวจตามมายากอยู่ ก็ตำรวจจะตามมาก็โน่นนะหมดเวลาพอดี อะไรไหนบอกว่าจะมา อันนี้ จะพามาดูจุด มาจกเองเฉย เดี๋ยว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 พาไปดูจุดครับ อีกสองจุด แต่อันนี้เราก็หนีก่อนนะ เนี่ยเนี่ย เล่นโซนๆเนี่ย เห็นปะ ตำรวจไม่มา พอเราเสร็จปุ๊บ เข้าอันนี้เลย เข้าตู้เลย เข้าเลเบล เก็บของ ชิล easy ก็ดิฟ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  ป๊าบ ป๊าบ เดี๋ยวขึ้นนี่เลย โอ้ย รถ รถก็อืดเหลือเกินว่ะ <coughs> เราก็หักหลบหลอกตำรวจนิดนึง เพื่อตำรวจมา แต่ไม่น่ามาหรอก เคสเยอะ เห็นปะ เมื่อกี้ก็มีคนมาจกกับเราเต็มเลย โอเคครับ สามนาทีครึ่ง รอเลย ก็เดี๋ยวตัดไปตอนใกล้จะหมดเวลาเลยก็แล้วกันนะครับ หรือไม่ก็มีตำรวจมา
มาเปล่ามาเปล่า ไอ้เฮ้ยโอ้ยคนโดนจับเยอะเลย อยู่เฉยไม่ได้อะ โย่โย่โย่ ขับเล่นแถวนี้ไปก่อนแล้วกันเผื่อตำรวจมาจะได้จุกทัน แบบหนีได้ทันท่วงทีอะ จะขับสายทำไม ครับครับ ขับเล่นแถวนี้รอไว้ก่อนนะ รอเวลาหมดเหลือสองนาทีครึ่ง คุณตำรวจ ขับวนไปครับขับวนไป สองนาทีไหม โอ้ยรถสู้หน่อยรถ โอ้ยรถไหวไหมเนี่ย ดูสภาพรถไม่น่ามีใครรอดนะสภาพเนี่ย หนึ่งนาทีสี่สิบวิ อีกนิดเดียว จอดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ตำรวจมาเปล่า มันจะไม่มีตำรวจน่าจะยุ่งอยู่ในเนี่ยแถวนี้ หนึ่งนาทียี่สิบครับ รอไป ขับไปรอตู้แล้วกัน ห้าสิบวิ ไม่ทำไมแบบเป็นเงี้ย กูเข้าไปมันจะเป็นอะไรที่น่าจะเข้าไปเนี่ย ไม่รถมันมีแรงไหมเนี่ย ยี่สิบวิครับ
ลงเลยก็ได้มั้ง ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดละ ว้าว เจ็ดหกห้าสี่ สาม สองหนึ่ง ปึ้ง โอเค เรียบร้อย ไปไป เดี๋ยวพาไปดูอีก สองจุดที่เหลือนะ แม่ เดี๋ยวตัดไปตอนถึงเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ
ปั๊บปาปั๊บปั๊บปา เชฟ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  เออ ไปครับ เอ๊ะไปผิดทาง sorry รถเลี้ยวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ว้าว มาดูดูมากันอยู่ตรงไหนวะ ตรงนี้ น่าจะ ขับไปขับไป น่าจะใช่นะ
โอเคครับ ก็ตึกนี้นะ นี่นี่นี่ <coughs> ขับมา อยู่ข้างบนเลย ขับไปครับข้างบนสุดเลย โอ้ย อืม มีคนด้วยนี่นะครับ นี่ปูน เหมือนว่าจะมีสองกองนะ นี่อีกกองหนึ่ง เอาอีกไหมล่ะ เราอะ <laughs> พอเถอะ นี่พอเราจกเสร็จปุ๊บเราก็มาเหินตรงนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ชิต ชิบหายละ เฮ้ย ยายายา เอ้า เรียบร้อย เรียบร้อยพังเลย เอาทำไงอะชีวิต เดี๋ยวตัดไปตอนได้รถนะครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็จุดที่สามนะ นี่ตึกแดง ก็ขับมาเลยครับตรงเนี้ย แล้วก็มองหาตึกสีแดงๆเนี่ย มีอยู่ตึกเดียว นี่ แล้ววิ่งขึ้นไปครับ อยู่ข้างบนนะ จอดรถไว้ข้างล่าง ทิ้งไว้เลยครับ นี่ก็จะมีตัวนี้หนึ่งกอง ตรงนู้นหนึ่งกองนะ ก็ไหนๆก็มาแล้ว มีตำรวจปะ สี่คน น่าจะได้เล่น โอเค นะครับผมก็ตัวนี้เราจุดที่สี่ ไหนๆมาแล้วก็จัดอีกรอบเลยแล้วกัน ก็เมื่อกี้เพิ่งเข้าไปเล่นกิจกรรมมานะ ก็ไม่รู้ว่ามีคนจกหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ซวย รถเราแบบหนีไม่ได้ รถหนีไม่ได้จริง รถมันช้ามาก เมื่อกี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะ แบบ ก็จะขี่ขึ้นไม่ได้ เหมือนจะมีคนขี่มาปะ นี่นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะของแผนที่ เนี่ยดูดูไอ้ไฟไฟสีแดงแดงเนี่ยเอา อยู่ตรงนี้แหละ ขอบล่างเมือง ไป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  เร็วแล้วครับเชฟ โดดแม่ม ไปฮะ โอ้ รถ เห็นรถคันนี้ทีไรท้อทุกที เดี๋ยวเล่นทางเดิมเลยนะ ที่เดิมเลย
คือผมอะคือผมมาหาเช่ารถแล้วเว้ยแต่มันไม่มีแบบคนปล่อยเช่า อาร์ แปด อะคนดู และ อาร์ แปด โคตรโกง อยากได้มากเลยแต่ราคาแพง แปดร้อยเก้าร้อยอะคนดู แพงเกินสู้ราคาไม่ไหว โอ้ยสถานีตำรวจอยู่ใกล้ ไปไป เดี๋ยวเล่นคลิปความเร็วคูณสองเลยกัน เก็บเก็บเก็บเล่นสเต็ปเดิมเลย ทางเดิมเลย ตำรวจน่าจะขี้เกียจตามอยู่อะ ไอ้นี่แบบแม่งเล่นนอกเมืองอย่างเดียวเลยเว้ย โห <laughs> สู้เขาเอ๊บขึ้นไป ขึ้นไป สู้เขาลูก สู้เขาลูกพ่อ เออติดติดติด รถก็ไม่แรงขยันดิฟอีกนะ อ๋อขึ้นนี้เลยสเต็ปโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบไปถ้าความนี่แย่เลย แต่ทางนี้ก็ได้ทางเดียวเหมือนกันอะทางเดียวกัน มีหลวดมาไหมเนี่ย ไม่มีนะ อ๋อ หักไปเลย หักให้ตำรวจงงอะว่าเราไปทางไหนวะ ไอเด็กนี่มันไปทางไหนวะ อย่าขับอยู่จุดเดิมนะคนดู ขับเล่นไปแล้วก็ขับเล่นไป จนกว่าพี่ตำรวจจะมา เอ๊ะในนี้มันเข้าได้ไหมเนี่ย ไม่น่าจะ ไปครับ น่าจะชิวนะ ตำรวจไม่น่าจะตามมาหรอกมันไกลอ่ะ เอ้ยเอาจานจานยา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 พลิกดิ เออ โอ้ย โอ้ยตกใจนึกว่าตำรวจ โอ้ยไม่มันโอ้โห ตัวเขา เออ แต่เราไปรอหน้าตู้เลย เกือบไปแล้วรถเกือบคว่ำ
รถคว่ำนี่แย่เลย ไม่ได้การ เนี่ยตรงปีกเครื่องบินแบบเนี้ยมันเหินได้นะคนดู แต่เดี๋ยวเหินให้ดูเดี๋ยวเหินให้ดู ตั้งหลักหน่อยรถคันเนี้ย นี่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  โอ้โห แรงนี่เนาะ ฟึบ เหินได้แค่นี้ละ หนึ่งนาทีครับ เอาหลุด เรียบร้อย โอเคครับ ก็ อันอันนี้อันนี้เคสสาธิตนะ ก็คือถ้าหลุดถ้าแคสก็เด้งมาตู้ปลาครับ ติดสิบนาที ตามนั้นครับ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ ไปแล้วครับ